สวัสดีมิตรรักแฟนเกม FC Mobile นะครับสำหรับวันนี้เป็นการลุยแรงค์ EP 18 นะครับ มาด้วยราชันชุดทองคู่ CB แรง S นะครับ เกมรับหนึบๆนะ เป็นซาลิบาคู่กับริโอเฟอร์ดินานด์นะครับ เดี๋ยวเราพร้อมแล้วไปชมกันเลยฮะ เติมง่ายแค่ปลายนิ้วกับ CookieLand Shop ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาพิเศษถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัย 100%จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 2 ช่องทางติดต่อ Description ใต้คลิป มาครับเกมแรกครับ เริ่มไต่ตั้งแต่ 902,000 นะครับ มาในชุดสีเหลืองทองนะครับ ก็เป็นชุดเยือนของลีดยูไนเต็ดนะครับ เจอ 4-1-2-1-2 Narrow เจอกับ 4-2-2-2 นะครับ วันนี้อยากให้ดูเกมรับนะ ดูเกมรับด้วยนะครับ เกมรุกมันตอนนี้เริ่มเข้ามือนะครับ เริ่มคงที่เข้าที่แล้ว ดูเกมรับกันนะครับ เปิดมา เทรนต์อาโน ผมอยู่สีเหลืองนะครับ คู่แข่งสีแดงขาว จ่ายบอลเสียนะครับ เวียร่าไปที่เตโอได้ฟาวครับ แท็ก hard tackle รุนแรง เตโอมาที่ชิโนล่าไปที่อานาย แทงต่อมาที่กุลิตครับ กุลิตมาที่ควิชา อานาได้แล้วครับ โยกต่อลูกนี้ครับโยฮันครับ ยิงลูกนี้โอ้โหเซฟไว้ได้ครับเต็มข้อ มาลูกนี้ รุดกุลิตเปิดเตะมุมไปที่อานายโขกเต็มๆเรียบร้อยครับ1-0
Leeds United goal.
โอ้โหลูกนี้อานายไม่ค่อยจะได้หม่งได้นะเตะมุม ช่วงนี้ก็ผมปรับเป็นตั้งรับนะครับ มันก็จะมีตัวกองหน้าขึ้นมาหม่งนะ แต่ถ้าเกิดเราปรับเป็นสมดุลเนี่ย มันก็จะมีกองหลังขึ้นมาหม่งเป็นหลักนะครับ ก็เพื่อนๆลองเลือกชั่งใจดู มาลูกนี้โดนตัดไว้ได้นะครับ ที่ชิโนล่า มาที่คาวาสเคเลียอานายจ่ายต่อไปที่โยนครับโยนครับ ถ่ายบอล กลับมาที่อานายอีกรอบโอ้โหอานายโดนเกี่ยว โยฮันครับแทงบอลตัวนิดเดียวเอา skill ลั่นครับก็เสร็จสิครับ เตโอมาที่ชิโนล่าดึงกลับสไลด์รุนแรงนะ มาที่กุลิตครับ แทงไปที่ว่างตรงกลาง โยกหลอกไปทีนึง มาที่คายวอลเกอร์ไปแล้วครับ จ่ายมาที่คารัสเคเลียคายวอลเกอร์ กลับมาที่คารัสเคเลียแทงต่อมาที่โยนครับแล้วก็เรียบร้อยครับหักนิดเดียวปั่นไซโป้ง ด้วยเท้าซ้ายนะครับ2-0พอเกมรับเราแน่นนะเกมรุกเราก็เล่นง่ายครับ เราตัดบอลเราก็มีโอกาสสวนนานได้บอลอีกแล้วครับ ตั้งกันใหม่ครับเฟอร์ดินานด์ วอลเกอร์ โยฮันครับโดนตัดบอลไปได้ครับ อ้าวโดนเราออกอีก ทุ่มมาที่ซีดานมาที่เฟอร์ดินานด์ ซิโก้โยฮันครับ อานายมาที่โยฮันครับอีกทีนึงซิโก้แทงมาโยฮันครับโยฮันครับ โอ้โหเซฟไปได้ที่ดอนนารุม่าโอ้โห ห่วงบอลนะจังหวะนี้เสียวเลยนะครับโดนตัดบอลไม่ได้นี่ซวยเลยมาเตะมุม โขกทิ้งไปได้ บอลอยู่หน้ากรอบนะครับเขาแทงมาเรียบร้อยตัดไปได้ หมดเวลาครึ่งแรก ก็ยังรับเหนียวอยู่นะยังไม่เสียประตูนะครับ เริ่มต้นครึ่งหลังกันที่อานายกุลิต ส่งควิชาขึ้นไปแล้วครับ โอ้โหจ่ายบอลย้อนหลังกุลิตอ้าวสกิลลั่นตัดบอลไว้ได้ครับเรียบร้อยมาที่กุลิตอีกที ครับวิชาโยกหาพื้นที่แทงต่อที่โยนครับโยนครับสับแล้วดึงกลับจ่ายมาที่กุลิตแทงกลับมาโหติดอีก จังหวะนี้ไม่ละเอียดนะรีบจ่ายไปนิดนึงอ้าวได้บอลต่อครับ ถ้าเรายืนตำแหน่งดีนะยังไงเราก็มีโอกาสได้นะครับ อานายได้บอลครับอานายสับต่อไปแล้วก็กดลูกนี้โอ้โห มุมแคบๆไปเลยครับ3-0 โรนัลโดหลุยนาซาริโอ เดลิมา จ่ายบอลขวางสนามนี้ก็เสียวสิโอ้โหตัดไม่ได้ มาซิโก้ ที่กุลิตกุลิตเจอกุลิต ป้ายมาที่หน้าประตูแทงมาที่อานายแทงมาต่อซิโก้ครับซิโก้เข้ามาหน้ากรอบ โรนัลโดปั่นติดตูด โอ้โห ล้ำหน้านะลูกนี้ มาครับลูกนี้ที่เตโอมาที่ชิโนล่าไปที่อานายครับอานายหูล็อกไม่พ้นนะ นอนมาแต่ไกลเลยนะครับ ซิโก้สวนมาจ่ายบอลไม่ดีเอาบอลไม่ดี หาที่วอลเกอร์ครับตั้งกันใหม่เฟอร์ดินานด์ มาที่ยอนครับ ครับวิชาโยกไปทีจ่ายที่อานายหมุน ดึงบอลไว้กับตัวนิดนึงนะครับ สร้างจังหวะ อานายโยกไปทีนึงหมุนวนแทงมาตรงนี้ โอ้โหเซฟไม่ได้อีกลูกนี้ยังไงไม่ได้ เก็บบอลไม่อยู่นะครับนาทีที่85นะครับ น่าจะเก็บผลได้นะเกมนี้คลีนชีทไหมจะคลีนชีทหรือเปล่า ดูกันครับอานายเลี้ยงอยู่หน้ากรอบยังไงดีอานายปาดมาที่ซิโก้ซิโก้โยกมาโยนครับโยนครับงี้ก็เต็มข้อเลยครับโอ้โห เสียไป1ลูกนะครับไม่คลีนชีทเลย ก็จบแล้วครับ90นาที จบไปด้วยสกอร์3-1นะครับก็เดี๋ยวเรา มาดูสถิติหลังเกมกันนิดนึงนะครับ เกมนี้ถือว่าเล่นดีนะครับเล่นดีก็ กองเกมรุกเข้ามือนะครับก็ ผมยิง5เข้ากรอบ5เป็นประตู3คู่แข่งยิง3เข้ากรอบ3เป็นประตู1นะครับผมคอมบอลเหนือกว่าเล็กน้อยแล้วก็ความแม่นยำในการส่งก็ยังมาตรฐานนะครับ 93% มาต่อกันเกมที่2ครับ เจอ OVR สูงกว่านะครับดูกันว่าวันนี้เราจะกิน Oreo หรือเปล่าผมก็มาในแผนเดิม 4-2-2-2 นะครับ เจอกับ 4-3-3 Holding นะครับช่วงนี้เจอแผน 4-3-3 เยอะมากนะครับ 4-3-3 ไม่รู้ว่ากลับมาฮิตกันอีกหรือเปล่านะ ปีกตัวเก่งๆเริ่มเข้ามาใหม่ๆนะครับก็เพื่อนๆก็ใช้กันอ่ะเริ่มเกมครับ ไปที่ R9 สั่ง R9 ขึ้นไปข้างบนครับ กุลิต วิล่าชิโนล่า เพลแรกสำคัญนะเพื่อนดูนะเพลแรกนะครับพยายามจบด้วยการยิง อ้าวทำอะไรวะเนี่ยส่งมั่วนะครับมือลั่นนะ ตัดบอลไม่ได้ สวนกลับมาที่ R9 ครับ1-3ยังไงปาดเข้ากลางมา เดี๋ยวเขาคาวัสเคเลียแล้วก็ปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับโดนไปแล้วครับโอ้โหคาวัตตู้เกม ปั่นสวยจริงๆนะครับโอ้โห โดนไปก่อนอีกแล้วครับ ข่มขวัญข่มขวัญ ทำเกมขึ้นมาดีนะแล้วผมแบ็คผมหุบเข้าข้างในด้วยก็เลย พลาดไปนะครับลูกนี้โดนโยกหลอกง่ายๆเลย ไม่น่าเสียนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาแก้เกมสู้กันใหม่ครับ ตราบใดที่เวลาไม่หมดเราก็มีโอกาสครับเชื่อผม อย่าทำนิสัยแบบว่าอันนี้ส่วนตัวนะขออนุญาตว่าเป็นส่วนตัวนะครับอย่าทำนิสัยแบบโดนแล้วก็ปัดเกมทิ้งเลยนะครับมันเสียเวลาเพื่อนๆนะเสียเวลาก็สู้กันให้เต็มที่ครับ แล้วแต่ทัศนคตินะแต่สำหรับผมต่อให้ผมโดนเยอะแค่ไหนผมก็ไม่ออกเกมนะครับ ออกไปก็เสียเวลาออกไปก็เล่นไม่ได้นะครับออกไปทำไม ก็เล่นต่อให้มันจบไปได้รู้ว่าเราแพ้ยังไงแก้ยังไงได้บ้างมาตรงนี้ครับคาร์ลสเคเลียยิงแป๊กโอ้โห สับตอกผิดทางนะครับโอ้โห ไม่นิ่งพอในเกมรุกนะ มา เขาโยกมาโอ้โหสายเป็นงูแล้วสายเป็นงูโดนนี่ครับกุลิตเข้าไปหวดข้างหลังแล้วก็สวนกลับแล้วลูกนี้ โยนครับโยนอย่างนี้ก็เสร็จสิครับโอ้โห สวนกลับมาที่หลุยส์ฟิโก้ โรดี้ อันเดรียปีโลโอ้ทีมเขาตัวดีนะครับตัวนี้ เมเนอย่างแน่นเลยนะ มาที่หลุยส์ฟิโก้ครับบอลมาที่กราบขวาหลุยส์ฟิโก้หักเข้าในมา จ่ายได้ไหมจ่ายไม่ได้โดนตัด ได้บอลอยู่ไหมได้ครับเก็บบอลไม่ได้ที่เตโอนะครับ คืนหลังไปที่โอ้โหลูกนี้เสียวจัด โดนอีกแล้วลูกนี้ จ่ายบอลไม่ดีนะแซะบอลไว้ ขึ้นมาที่กราบซ้ายครับคาร์ลสเคเลียโยกมาโดนแซะไว้ได้ที่กุลิต เอากลับมาแล้วครับได้โอกาสสวนแล้วครับ โยนไปที่ชิโนล่าครับไปที่ว่างหมดเวลาครึ่งแรกโอ้โหกำลังมันเลย ก็ครึ่งแรกโดนนำอยู่ 1-0 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครึ่งหลังกัน อันเดรียปีโล แอชลีย์โค คาวัตเคเลีย แอชลีย์โคมาที่ตรงกลางครับอานายโยกไปทีแล้วก็จ่ายติดนะครับลูกนี้ตัดไว้ได้ ยืนตำแหน่งดีชิปมาที่ชิโนล่าครับมาแล้วครับ เวียร่ามาที่คอสเคเลีย โยนครับ ครับวิชาจ่ายแทงมาที่ วิเอล่าโหมันยิงไม่ได้นะเท้าซ้ายมัน3มัน4นะครับ อานายตอกมาครับซาลิบาวิ่งประคองไว้ซาลิบาประคองไว้ เรียบร้อยครับลูกนี้ เก็บไว้ได้ที่เฟอร์ดินานด์ขึ้นมาที่อานายครับ ควิชา คลึงหลอกทีนึง อานายไปที่ชิโนล่าสับเข้าในเรียบร้อยยังไงดี โดนเลยครับลูกนี้กรรมการว่าไง เป็นลูกจุดโทษนะครับโอ้โหกำลังจะยิงแล้วมาเหยียขาแย่นะครับ อานายก็กดไปไม่มีเหลืออ้าวโอ้โห โอกาสมาแล้วยิงออกเวรกรรม เอาละเกมนี้ลูกนี้ตัดได้ครับอานายดึงกลับหมุนแล้วก็ปั่นลูกนี้เซฟไม่ได้อีก โอกาสมาเน่งๆ2ลูกโอ้โหเอาไม่ได้ ยังไงดีว่า70แล้วลูกนี้เตะมุม อานายวิ่งเบียดมาโขกไว้ได้นะครับโอ้โห นานๆอานายจะโขกได้บ่อยๆนะ เกมเมื่อกี้ก็โขกไปได้ทีนึงนะครับมาแล้วครับ 1-1 เอามา เหลืออีก15นาทีสุดท้ายครับผมจะยันอยู่ไหม จะได้หรือเปล่า โยนครับแทงมาที่อานายโยกไปทางนี้โดนตัดไว้ได้ครับเอาวิ่งชนกันเอง เดอะเขา มาที่หลุยฟิโก้ตรงกลางโยกไปหนึ่งทีแทงมาตรงนี้ คาวิชาปั่นอย่างนี้เซฟครับโอ้โห คือผมว่าเขาหักอนาล็อกเกินไปนิดนึงนะเมื่อกี้ เลยมุมไม่ได้ครับแต่งตัวไม่ดีโขกโอ้โหชนสามเหลี่ยม รอดหวุดหวิดว่ะ โยนครับมาที่อานายครับอานาย คลึงบอลแล้วสับแล้วครับสับไปแล้วครับ นาทีที่87ยังไงดีอานาย แล้วก็โยนมาย้อยๆโขกลูกนี้เรียบร้อยครับ คาวิชาคาลัสเคเลีย นาทีบาป89เอาเรื่องว่ะงานนี้
Leeds United goal,
อ้าวครับออกเกมมาเลยครับ
number 77.
ก็อย่างเงี้ยนะ ก็ ไม่ค่อย work ครับสำหรับผมนะแต่เพื่อนๆจะออกก็ไม่มีปัญหาอะไรผมไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าสำหรับผมผมจะไม่ทำแค่นั้นเองครับให้เกียรติคู่ต่อสู้ด้วยครับเวลาเล่นกัน ถึงมันจะเป็นแค่เกมก็แล้วแต่นะครับ ก็พยายามให้เกียรติคู่ต่อสู้ อย่าเวลานำเยอะๆก็อย่าไปกดสติ๊กเกอร์อย่าไปโยกหลอกไปเลี้ยงหลบเอาประตูออกมาอะไรเงี้ยครับมันไม่ fair play นะครับ จบเกมมาแล้วครับ2-1ไม่ clean sheet อีกเลยนะแมตช์เมื่อกี้ก็โดนไปลูกหนึ่งแมตช์นี้ก็โดน1ลูกนะครับโดนก่อนด้วยเดี๋ยวเรามาดูสถิติหลังเกมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็ผมยิง5เข้ากรอบ4ประตู2นะครับเขายิง3เข้ากรอบ3ประตู1ครองบอลเท่ากันนะครับโอกาสความส่งแม่นยำก็ ไม่ถึง90นะครับ มาเกมที่3ครับ เจอกับ OVR แรงน้อยกว่านะครับ OVR ใกล้ๆกันนะผมมาในชุดสีเหลืองนะครับคู่แข่งชุดสีฟ้าขาวแผนเดิมครับ 4-2-2-2 ช่วงนี้ก็ใช้แผนนี้เป็นหลักนะครับ ถือว่าเกมลุกดีเกมรับก็สำหรับผมนะพอได้แต่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ถ้าจะให้แน่นจริงๆมันต้องเป็น 4-2-3-1 นะครับแต่ว่าเกมลุกผมก็จะ drop ไปถ้าผมเล่นแผนนั้นนะครับรู้สึกว่าไอเดียในการทำเกมลุกน้อยเพราะมันมีกองหน้าแค่ตัวเดียวนะครับมา เริ่มกันนะครับโยนครับสับนะครับ เปิดไหมเปิดไม่เปิดเปิดลูกนี้โอ้โหตบไม่ได้นะครับ โดนสวนกลับมาชิโนล่า มาที่อาร์นายครับอาร์นายโยกหนึ่งเรียบร้อยครับซาลิบาเอาไม่อยู่ เตโอ ยังไงดี โอ้โหยิงนกตกปลาเหินฟ้ามหานคร เกือบโดนนะครับมีโอกาสเขามีโอกาสทักทายแล้วนะ โอ้ลูกนี้วุดวิดเกือบจ่ายบอลพลาดนะครับ อวิชา เวียร่าแทงต่อมาชิโนล่าครับชิโนล่าสับแล้วก็โดนตัดยังได้บอลอยู่ยังได้บอลอยู่ชิโนล่ามาชิโนล่ามา เปิดไม่เปิดโยกไปทีแล้วก็ปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับ อันนี้งามๆนะครับ skill ที่ใช้ก็คือเป็นสับ90นะครับไม่ได้ใช้เลนเช็คนะใช้สับ90ใช้ได้เหมือนกันทั้งสองอันแล้วแต่จังหวะและโอกาสนะครับมาตัดบอลได้แล้ว สวนกลับมาที่อานายครับ อานายโดนแหย่ไม่ได้ ชิโนล่ามาที่อานาย1-3อานายตอกมาก็เสร็จสิครับ ชิโนซาลิบารออยู่แล้ว อานาย ควิชาแทงต่อมาโยนครับโยนครับสับเข้าไปโดนไหมยังได้อยู่กระแทกแล้วก็จ่ายมาแล้วยิงลูกนี้ครับ ความแข็งแกร่งของโยฮันครับ กระแทกไม่อยู่นะครับยิงง่ายๆเลยโชคดีนะที่จ่ายติดขาแล้วบอลมันเด้งกลับมานะครับอันนี้ถือว่าโชคดี2-0นะครับ มาดูว่าเกมนี้ผมจะคลีนชีทหรือเปล่า ตัดโอ้โหโดนรูเล็ต แล้วก็แทงมาลูกนี้ บล็อกไว้ได้ โอ้โหตึงว่ะดอนนารุม่า มงทิ้งไว้ครับหน้ากรอบเก็บบอลไม่ได้โดนสวนติดบล็อก ได้เสียเตะมุมอีกแล้ว โยนมาลูกนี้มงออกไปง่ายๆครับลูกนี้ได้บอล โอ้โห จ่ายบอลช้า โดนเก็บบอลหน้ากรอบลุมครับแซะบอลไว้ได้เขายังได้อยู่ เตโอหมุนไปทีนึงเตโอแทงมาลูกนี้ล้ำหน้าไหมเรียบร้อย ยืนลายดีนะครับกองหลังเห็นไหม ยืนลายเท่ากันเป๊ะเลยนะครับซาลิบากับเฟอร์ดินานด์ เอาครึ่งแรกครับน่าจะเก็บสกอร์ครึ่งแรก ทำอะไรครับเนี่ย โยนอะไรครับเนี่ย ตัดบอลไว้ได้นะครับเก็บสกอร์ครึ่งแรกแล้ว เก็บผลครึ่งแรกก่อน เรียบร้อยครับ2-0 เดี๋ยวเรามาชมครึ่งหลังกันต่อครับ กุลิตไปที่วอลเกอร์ ต่อมาที่โยนครับหักเข้าในที่กุลิต มาที่อานายแทงต่อมาที่ชิโนล่าโดนกระแทกบอลรุนแรงครับลูกนี้มาแล้วครับจังหวะนี้ครับอานายโยกไปทีครับท่าไม้ตาย แล้วก็ติดนะครับไม่ยอมจ่ายนะห่วงบอลนะห่วงบอลเป็นกานาโชเลยนะ โอ้โหสวนกลับนะครับอานายโอ้โหสับมาลูกนี้ซาลิบายืนรออยู่แล้ว แน่นไหมซาลิบาแน่นนะ นี่เม็ดแดงเท25นะครับคลึงบอลหลอกอนาล็อกโยฮันคราฟแทงต่อมาที่ควิชาชิโนล่าแทงไปก็โดนตัดได้ยังได้อยู่ โอ้โหลูกนี้ไปฟาวเขานะ ซาลิบานี่เม็ดแดงเทน25นะครับส่วนเฟอร์ดินานด์เม็ดส้มเทน30นะ ผมกำลังจะเสริมแทนซาลิบานะครับดูว่าจะเอาซาลิบาตัวใหม่หรือว่า จะเป็นคนอื่นนะครับเดี๋ยวรอชมนะ ผลิตมาที่ควิชาแทงต่อมาที่อานายครับอานายสับไปแล้วครับลูกนี้ โรนัลโดยิงเลยครับลูกนี้เซฟไว้ได้นะครับกูตัวโอ้โห แน่นอนนะกูตัวนี่มันเซฟดีจริงๆ ลูกนี้กุลิตเตะมุมครับ โดนมาลูกนี้อานายมงโอ้โหมงไกลๆจุดโทษเลยตรงจุดโทษเลยมงเข้าไปได้ยังไงวะเนี่ย ผมเลือกตั้งรับหมดเลยนะแต่มุมอ่ะมันจะได้2แบบครับกองหน้าจะมามง2เรามีโอกาสได้เล่นลูกสั้นนะสำหรับการตั้งรับในการเตะมุมนะครับ แทงลูกนี้ ยาวไปครับ ตัดบอลไม่ได้แล้วครับเตโอ ชิโนล่าคาวิชา อานาย จ่ายบอลเบาไปนิดนึง นายสวนมาครับตอกหรือสับ หมุนก็เสร็จสิครับ อ้าวแล้วไม่จ่ายอย่างนี้แล้วเรียบร้อยครับเตโอตัดไม่ได้ครับสวนกลับแล้วครับ3-4ยังไงดี โยฮันครับ โยฮันครับวนหาเพื่อนแทงต่อมาครับวิชาหลอกไปอานายโอ้โหลูกนี้บอลเข้าทางโอ้โหหมดเวลาซะก่อน แต่ก็ยังรอดนะครับ3-0สำหรับเกมนี้ยังไม่หมดเหรอโอ้ไปฟาวเขาก่อนนะ น่าจะเก็บผลแล้วครับลูกนี้ 3-0 ครับสบายๆ เดี๋ยวเรามาดู สถิติหลังเกมกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ของผมยิง3เข้ากรอบ3เป็นประตู3เลยนะครับแสดงว่าเกมรุกเฉียบคมนะครับของเขายิง4เข้ากรอบ2ประตู0แสดงว่าประตูผมเหนียวจัดนะ <laughs> แล้วก็การครองบอลต่างกันเล็กน้อยนะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลน้อยกว่าเปอร์เซ็นต์การส่งแม่นยำน้อยกว่าแต่ก็มีโอกาสชนะเพราะว่าเกมรุกผมเฉียบคมกว่านะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการไต่แรงนะครับ 903,000 ไป 904,000 นะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะอยากให้เพื่อนๆดูเกมรับผมนะครับแล้วก็ส่วนเกมรุกเนี่ยก็ดูได้นะครับแต่ว่ามันเข้าที่แล้วล่ะให้ดูเกมรับนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไฮไลท์การทำประตูทั้งหมดรวมไว้ช่วงท้ายทั้งหมดเลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ